เอาละครับก็มาต่อกันนะครับกับ UHC Jukucrush ครับตอนนี้เราก็อยู่กับมาโซจังนะครับ
เย้
ตอนนี้เราก็เจอเหล็กอีกแล้วนะครับเราก็เจอ
เธอกดตกลาวามากเลย
โถเอ้ยนึกว่าเพชรไม่ใช่ ตกไปนี่ไม่ใช่น้ำเลยเนี่ยน้ำแดงเลย
น่าจะมีตอนที่แบบว่าเปลี่ยนลาวากับน้ำมันแบบตกลาวาเสร็จแล้วก็แบบโอ้น้ำแล้วก็โดดเข้าไปไม่ใช่คือลาวา ละฮาเลย ลาวา วอบแล้วเจอเหล็กแล้วอยู่คนเดียว
ฮะอะไรนะ
อยู่กับพี่วอบแล้วเจอเหล็กอยู่ตัวคนอยู่คนเดียวไม่เจอเลยเลย เจอแต่โค
ก็ดูดิทั้งตัวมีแต่เหล็กเนี่ยชุดเกราะเหล็ก
ตอนนี้เหมือนกันแล้วเนี่ย
ปัญหาคือเราจะลงไปข้างล่างแล้วปลอดภัยดีไหมเนี่ย อยากลงไปเผื่อเจอเพชรอย่างเงี้ย
ดามาจี ขุดให้อยู่
อ๋อ จริงๆโดดลงไปเลยเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่กลัวพลาดว่ะ
เสียง
<laughs> พลาดทีนี่ นะฮะ ตอนนี้เหลือ มาตินมิสเตอร์ซีโร่
อยากให้มีเพื่อน
บายุรินุ้ยแล้วก็ปาร์คยังไม่เจอกัน
เออบอก
อ้าวโซโดนอะไรวะโซโดนอะไรเลือดลดไปน่าจะตก
มันเจอพี่ปา ไปเดินมาอู้
มาตินเจอกับ ซอสอาร์ตฮีโร่
แม็ก
<laughs> เจอกับแม็กอุ๊ยอุ๊ย เกือบกดเกือบลื่น
เขากินต้องปรับ
โอ้เจอเลส
บัฟเฟลบัฟเฟล
มีเสียงแขกไม่ได้รับเชิญอยู่ใกล้ๆไหนวะ บน
ได้ไงส่งมาแล้วส่งมาแล้วพี่วอฟด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อ๋อมาเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวเฮ้ยชิบหาย ฮะ มันทำไมไม่ไหลลงลาวาไปวะ อยู่อีกไกล
ว้าว
อ้าว เรียบร้อยครับ
แม็กตายของพี่ที่นอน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 โว้ยหัวใจทองแบบ
โอ้โห
โอ้ โอ้จีจีอันนอ อันนออันนอเตรียมเมื่อก้อนหัวใจเดียว อันนอจะรอดไม่รอดรอดไม่รอดอ้อรอดไม่รอด
เจอแล้วเขาเจอใครกัน
มาเร็ว
พี่เจอแล้ว อ๋อ มันโดนน้ำพัดนี่หว่าซอมบี้ แล้วเราก็ยืนตีให้มันเด้งเข้าไป โดนลาวาไปซะ เรียบร้อย ไม่เห็นวี่แววของเพชรเลยนะเนี่ย
ต้องคุณขอบคุณแม่โอ้โหพี่บ๊อบระวังข้างหลังนะ
โอ้ อ้าว เรียบร้อยโกดดับ
อ่า ดับอนา
เขียวไปแล้ว ตกใจนึกว่ามาโซโดดลงไปในลาวา
แล้วก็ไทยทวีไทยทีวีลาวานี่คือขับล้างมาก โอ้โว้โว้โว้
Add 1 player อ้าว มาตินเจอกับนุ้ยเหรอ
ครับ
โอ้ มาตินเจอกับนุ้ย จิบหายแล้ว แม่งมี diamond ทั้งคู่ด้วยไง
เอาแล้วครับ
เจอ lapis แทนอ่ะ โอ้ เอามาทำไม
ใช่
อ้าว เจอเหล็กอีกแล้ว
เลย ก็เหล็ก โอ้โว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 ้ เดี๋ยวกดชิปอยู่ไทยโควิดไปแล้ว
ตอนนี้เหลือกี่คนวะเนี่ย หนึ่ง สอง ต้องมี1คนที่ ไม่นั่นอะ 3คนนั้นต้องมีคนหนึ่งที่ ไม่มีทีมอะ เพชรมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แตกเรียบร้อย <laughs> ไอ้โกดมันต้องมาดูมาโซแน่นอนนะ จังหวะนี้มันตายเรียบร้อยแล้ว ผมไม่กล้าเดินว่ะ ทำทางให้มันกว้างกว่านี้ดีกว่า นั่นไง โกดเราขอโทษนะ เดี๋ยว เฮ้ย มาโซ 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 มาทางนี้ บอร์เดอร์มาแล้ว นู่น เรารีบไปกันดีกว่า ไม่ต้องอยู่แล้วตรงนี้ ไม่ปลอดภัยซะแล้วนะครับ ก่อนไปนี่ขอโดเหล็กสักอัน ลาก่อน บอร์เดอร์มาแล้ว เอากำขึ้น
โอเคมาแหละ
อ่า
ออกมา
ไหนดูซิ โอ้โห border อยู่ข้างหลังเรามาโซ แล้วมาอย่างเร็วด้วยนะ เมื่อกี้ยังไกลๆอยู่เลย ครับจังหวะนี้ต้องวิ่งแล้วนะฮะ ปาร์คโดดเดี่ยว เอ้าจริงดิ แถวนี้มันชินนอยู่ไม่ใช่เหรอ เราลองอ้อมไปทางนู้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองอ้อมไปไหม
เออไม่อ่ะ border มาขนาดนี้แล้วก็ต้องหนีก่อนแป๊บนึง
ทางขวามีไฟอยู่นี่ ไฟพี่เปล่าวะ
ไปหนูอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเกือบตายแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
ทางไหนคุยอะไรวะเนี่ย
ไปยูริเจอมิสเตอร์ซีโร่
อ๋อ เอามาร์คโดนแล้ววะเนี่ย เรามาเป็นนารูโตะกันไหม เดินบนต้นไม้กัน <laughs> อ๋อแอดเป็นสีส้มเอ้ยทำไมปาร์คเลือดเป็น กินไอ้นี่เหรอแอปเปิลทองเหรอเลือดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย อ้าวอ๋อจริงด้วย อ้าวโดนแล้ววะนะ มา มาโซ ฮัลโหลมาโซ border ข้างหน้า border มาแล้ว นั่นน่ะ เนี่ยข้างหลังอ่ะ แต่อยู่ไกลไอ้นี่อยู่เห็นไหม มันมาแล้วทางเนี้ย แต่ยังไม่ไอ้นี่ พอก่อนแล้วก็ได้ไม่เห็นละ ดับไฟด้วยเดี๋ยวมันเห็น โอ้โหเรียบร้อย มาติน ถูกฆ่าด้วย ParKilleR แต่ชื่อเรามันสีดำนี่มันเนียนมากนะกลางคืนเนี่ยอ้าวแล้วทิ้งดาบทำไม รอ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  อะไรอะมิด มืดบวกฝนอ๋อ โหแล้วปาร์คเลือดเหลือ สองใจกับอีกครึ่งหนึ่ง ยังไม่เห็นวี่แวว ฝากค่าปาร์คด้วยนะ ดราม่า ดราม่าเฉย ตอนนี้มีใครตายบ้าง เอ้า มาตินมัน ถูกฆ่าด้วย ParKilleR ไปแล้วนี่ ทำไมยังเห็นมีเลือดอยู่ ตอนนี้เราก็หม่ำข้าวนะครับซึ่งมันแข็งโป๊กหมดแล้วเนี่ย ตั้งแต่เล่นยังไม่ได้กินเลย ตั้งไว้
Monster Kill Rampage.
เริ่มเช้าแล้ว โอ้โอ เฮ้ย เอ้า มาโซโดนอะไรอ่ะ โอ๊ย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 อยู่ไหนวะ โอ้โห เลือด โอ้โห ซีโร่มาครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ล็อกหลบ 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 โอ้โห กำลังกินข้าวกันเลยทีเดียว นั่นไงจบไวเลยครับ จบ part พอดี